แล้ววันนี้นะครับผมได้เจ้าเครื่องปั่นไฟมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ
ทีนี้มาดูกระแสไฟฟ้านะครับ จะอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อยสามสิบ นะครับ
สวัสดีครับผมโชคจากช่องดินดีอยู่ดีนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นอยู่ในช่วงของฤดูมรสุมนะครับพายุฤดูร้อนเอ่ยนะครับฝนฟ้าตกฝนฟ้าคะนองเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆบ้านนะครับรวมถึงบ้านผมด้วยนะครับมักจะเจอปัญหากับไฟตกแล้วก็ไฟดับเป็นประจำเลยครับเรียกได้ว่าฝนตกทีไรนะครับฟ้าร้องลมแรงเนี่ยกังวลในเรื่องของไฟจะดับหรือเปล่านะครับเนื่องจากบ้านสวนของผมเนี่ยที่ดินดีอยู่ดีแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ที่แบบว่าอยู่ห่างไกลจากความเจริญพอสมควรนะครับถนนก็ไม่ค่อยดีไฟฟ้าก็ยังมาไม่ถึงคือจริงๆไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับแต่ว่าด้วยการที่เดินสายไฟค่อนข้างยาวมากๆเลยนะครับประมาณสามร้อยเมตรเห็นจะได้กว่าจะมาถึงบ้านเราเนี่ยก็มักจะประสบปัญหานะครับไฟดับแล้วก็ไฟตกอยู่บ่อยๆนะครับ ผมก็เลยต้องหาทางออกแล้วก็หาทางแก้ไขปัญหานี้นะครับอย่างเฉพาะหน้านะครับไปดูกันครับว่าผมจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรแล้ววันนี้นะครับผมได้เจ้าเครื่องปั่นไฟมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับนี่ครับนี่คือเครื่องปั่นไฟที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเครื่องปั่นไฟยี่ห้อ jupiter นะครับ Jp Gen หนึ่งพันห้าร้อย นะครับสามารถผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ Max อยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับแต่ว่า Average ในการที่จะผลิตไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องนะครับอยู่ที่ เก้าร้อย วัตต์นะครับที่สำคัญนะครับเครื่องปั่นไฟตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ จังหวะนะฮะเครื่องนี้นะครับคุณสมบัติพิเศษนะฮะต้องบอกว่านอกจากเป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะแล้วนะครับเครื่องยนต์ สี่ จังหวะเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำมันออโต้ลูบนะครับลงไปผสมกับน้ำมันเบนซินที่เราใช้ในการ สร้างพลังงานหรือว่าสตาร์ทเครื่องนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีและก็สุดยอดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าภาพรวมของเจ้าเครื่องปั่นไฟยี่ห้อ jupiter ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงจะเจ๋งแค่ไหนครับไปดูกัน มาดูหน้าตาของเครื่องปั่นไฟ jupiter นะครับตัวนี้นะครับต้องบอกว่า รูปร่างภายนอกนะครับดูค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็บึกบึนเลยทีเดียวนะฮะตัวดูตัว body เขานะครับจะมี rack ที่เป็นโครงเหล็กแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันนะครับการกระแทกแล้วก็ดูเท่มากๆนะฮะที่สำคัญเนี่ยมันยังสามารถที่จะเป็นที่ยกนะครับเป็นที่ยกได้หิ้วได้นะครับมาดูโดยรอบๆนะครับของเครื่องปั่นไฟตัวนี้นะครับนะครับ จะเห็นได้ว่าขนาดเขาเนี่ยค่อนข้างกระทัดรัดนะครับแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะครับดูสวยงามเอางี้ดีกว่านะฮะดูสวยงามแล้วก็ ดูน่าใช้นะครับ ไม่ใหญ่นะครับโดยภาพรวมของเครื่องปั่นไฟ jupiter ตัวนี้นะฮะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ยังไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลกรัมความจุของถังน้ำมันตัวนี้นะครับอยู่ที่ หก ลิตรนะครับแล้วก็น้ำมันที่สามารถใช้ได้เนี่ยใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ดโซฮอลเก้าสิบห้าเบนซินเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้านะครับแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดด้วยนะครับเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะไม่ต้องผสมออโต้ลูบแล้วนะจ๊ะตัวนี้ต้องบอกก่อนนะฮะใส่ไปนี่ เครื่องพังได้ง่ายๆนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นเป็นเกจวัดนะครับเป็นเกจวัด ว่าน้ำมันมีเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ มาดูที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของเครื่องปั่นไฟตัวนี้กันบ้างนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ เรื่องของวิธีการใช้งานเรื่องของ rate output ไฟฟ้านะครับเนี่ยฮะ max power เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ แต่ว่าไฟฟ้า output ของเขาจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย วัตต์นะหรือว่า ศูนย์จุดเก้า เค ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็ max output เนี่ยเห็นไหม หนึ่งพัน วัตต์นะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดเก้า แรงม้านะครับ สาม เก้าสิบสามจุดห้า cc นะฮะ แล้วก็ความจุของถังน้ำมันก็อย่างที่บอกไปนะครับ หก ลิตรนะฮะ ที่สำคัญเขาสามารถทำงานต่อเนื่องได้ถึง เก้า ชั่วโมงเลยนะครับ มีวิธีการใช้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่แผงหน้าปัดของเขากันบ้างนะครับ แผงหน้าปัดของเขาเนี่ยจะมีสวิตช์ off on นะครับ มี pilot lamp นะฮะ มีโวลต์มิเตอร์ โวลต์มิเตอร์นี่ก็คือเอ่อเวลากระแสไฟฟ้าที่เขาผลิตได้นะครับ ขาออกเนี่ยเขาก็จะโชว์บอกด้วยนะครับ เป็น เป็นมิเตอร์นะครับ ส่วนอันนี้เป็น outlet นะครับ มีปลั๊กแถมมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ outlet ตัวที่สองนะครับ เป็น outlet สำหรับ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ แปดจุดสาม แอมป์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสายดินนะครับ สาย ground เวลาใช้งานก็นำไปต่อลงดินด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำมันออโต้ลูบนะครับ ผสมลงไปในในน้ำมันเบนซินที่ใช้งานนะครับ แต่ว่าก็จะมีในส่วนของการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่อง นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นช่องเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีบอกไว้หมดเลยเห็นไหม ว่าควรเติมเท่าไหร่นะครับ เติมแบบไหนแล้วก็วิธีการดูนะครับ อันนี้ก็ถอดมาได้ นะฮะ ตัว body นะครับ ตัว body ตรงนี้ก็เป็น เหล็กโครงเหล็กเนี่ยตรงที่เป็น rack ตรงนี้แข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ อ่ะมาถึงตัวด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นที่สตาร์ทนะครับ ตัวนี้ยังเป็นสตาร์ทมือนะครับ เป็นสตาร์ทมืออยู่นะฮะส่วนตรงนี้ก็เป็น กรองอากาศนะครับ Air Cleaner นะฮะมีตัวเร่งนะครับ มีตัวเร่งข้างในตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่โช้คน้ำมันนะครับ วาล์วเปิดปิดน้ำมัน มีสัญลักษณ์บอกทุกอย่างนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนี่ ตรงนี้ก็เป็น ท่อไอเสียนะครับ ฝาสูบหัวเทียนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับเป็นตัว generator ในการที่จะผลิตกระแสไฟฟ้านะครับของ เครื่องปั่นไฟ jupiter ตัวนี้นะครับ ภาพรวมโดยรวมคร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาแถมมาด้วยนะครับ ก็จะมี ตัวปลั๊กนะครับปลั๊ก ดี ซี แล้วก็มี ที่คีบนะฮะมีหัวปลั๊กที่เอาไว้ใช้สำหรับ outlet ที่เตรียมมาให้ แล้วก็จะมีที่ ถอดหัวเทียนนะครับ เตรียมมาให้ด้วยนะครับ ก่อนการเริ่มใช้งานนะครับ เราจะต้องใส่น้ำมันเครื่องลงไปก่อนนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องที่ผมเลือกใช้ในวันนี้นะครับ ก็ใช้ ยี่สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับเป็นสำหรับเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะนะครับเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับนะแล้วก็จะใช้ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ก็ได้นะครับแต่ว่าพอดีผมได้ตัวนี้มาเป็น ยี่สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับความจุของน้ำมันเครื่องนะครับทางผู้ขายเนี่ยเขาก็บอกว่าใช้น้ำมันเครื่องอยู่ที่ประมาณหนึ่งลิตรนะครับเดี๋ยวจะลอง เอ่อเติมลงไปก่อนนะครับว่าใช้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้เป็นจุดที่เอาไว้เติมน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะน่าจะประมาณสักสิบสองนะครับเบอร์สิบสองตรงนี้เอาไว้ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็สำหรับเครื่องปั่นไฟตัวนี้นะครับ Jupiter เนี่ยเขาจะมีลูกยางนะครับเป็นยางรองเอาไว้เพื่อเอ่อเวลาทำให้การทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยมันเงียบนะครับไม่สั่น สะเทือนนะครับมีลูกยางทั้งหมดสี่จุดเลยนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามา เติมน้ำมันเครื่องกันดีกว่านะครับ อ่ะ ล้นแล้วครับเติมจนล้นแล้ว นะครับ อืม ล้นครับ แสดงว่าเขาในตัวเครื่องเนี่ยเขามีน้ำมันเครื่องอยู่นะครับ ล้นมาเลยทีเดียวฟืบ ผมน่าจะเติมเข้าไปได้ ประมาณสัก น่าจะเติมไปได้ประมาณสัก เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวกันนะ มันเหลืออยู่ประมาณสักสามร้อยกว่า นะฮะแสดงว่าในเครื่องเนี่ยมีน้ำมันเครื่องมาให้อยู่แล้วนะครับ อ่าไม่เป็นไร ดีเลยผมจะได้เอาชโลมไอตัวนั่งร้านเอาไว้ด้วยนะฮะเพราะว่ามันขึ้นสนิม คือเมื่อกี้เนี่ยเราเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเนี่ยมันล้นออกมานะครับแสดงว่ามันมีน้ำมันเครื่องอยู่ในเครื่องแล้วประมาณหนึ่งนะฮะก็ค่อยๆเติมนะครับจะได้ไม่หกแบบผมนะฮะ ในตัวถังเชื้อเพลิงนะครับก็มีครับมีตะแกรงกรองด้วยนะครับกรองพวกสิ่งสกปรกแล้วก็ขี้ฝุ่นต่างๆนะครับมีให้ด้วย นี่ก็เป็นภายในของเนี่ยครับฝาถังน้ำมันก็จะมีตัวที่กรองนะครับสิ่งสกปรกเอาไว้ด้วยนะครับเห็นไหมครับทีนี้ ตัวเกจเกวัดน้ำมันนะครับก็ เด้งขึ้นมาแล้ว แล้วก็นี่นะครับเราเปิดวาล์วด้านข้างนะครับนะฮะเอาเจ้าตัววาล์วน้ำมันอันเนี้ยกดลงปึ๊บนะฮะ เขาก็จะมี ป้ายบอกไว้อยู่นะครับว่าการเอาก้านน้ำมันลงนะครับส่วนตรงนี้เป็นโช้ค นะครับ เป็นโช้คน้ำมัน นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันดีกว่า เวลาสตาร์ทเครื่องยนต์ที่เป็นมู่เล่แบบนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆดึงนะครับเพื่อไล่อากาศ นะครับเพื่อให้ข้างในเนี่ยมันมีแรงดันเกิดขึ้นนะครับในกระบอกสูบของของตัวเครื่องยนต์เองนะครับค่อยๆลากนะครับ แล้วมันจะสะดุดมันจะติดนิดนึงนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเนี่ยอันนี้พอมันพอมันติดแล้วแล้วเราค่อยดึงนะครับเพื่อทำการสตาร์ท อันนี้มันน่าจะยังใหม่อยู่ นะครับ
เนี่ยครับอันนี้เป็นเสียงเครื่องยนต์นะครับหลังจากที่ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ไปแล้วนะฮะจะเห็นว่าตรงนี้เป็นตัวที่เอาไว้ปรับโช้คนะครับในเรื่องของน้ำมันแล้วก็จูนอากาศเข้าไปนะฮะเห็นว่าพอผมผ่อนลงมานิดนึงเห็นไหม เครื่องจะค่อยๆ เครื่องจะค่อยๆเร่งขึ้นนะครับ แต่ว่าในส่วนของการทำงานปกตินะครับก็คือผลักตัวโช้คตรงนี้ขึ้นไปทางซ้ายนะครับ นะฮะ มันคือการเปิดช่องอากาศด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูกระแสไฟฟ้านะครับที่สามารถผลิตได้ตรงโวลต์มิเตอร์ที่เขาบอกนะจะอยู่ที่ประมาณสัก ส องร้อยสามสิบ นะครับ สองร้อยสามสิบ ปกติเลยนะฮะเราก็จะมี pilot lamp เนี่ยก็จะทำงาน ช่วงแรกของการสตาร์ทนะครับ เมื่อกี้นะฮะจะเป็นเครื่องเนี่ยเขาก็ทำการเร่งนะครับ มันจะติดติดมันจะเหมือนเป็นการเร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยครับบึ้นบึ้นบึ้นนะครับ เขาก็จะค่อยๆเร่งเพราะว่าตัวน้ำมันเครื่องเอยนะฮะหรือว่าตัวน้ำมันเบนซินเอยเนี่ยยังยังไม่ได้เข้าสู่ในระบบ เท่าไหร่นะฮะตอนนี้หลังจากที่เราสตาร์ทไปได้สักพักหนึ่งนะฮะก็จะเห็นว่าเครื่องก็จะเดินรื่นขึ้นนะฮะเดินลื่นขึ้น เห็นไหมครับ จังหวะเสียงต่างๆก็จะนิ่งมากขึ้นอันนี้ผมวางเครื่องไว้บนนั่งร้านตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวพอเดี๋ยวผมจะลองยกวางลงบนพื้นดินดูนะครับว่าว่าเสียงเขาจะเงียบลงหรือเปล่านะฮะแต่ว่าโดยโดยรวมแล้วเสียงของเขาก็จะประมาณนี้ นะครับ นะอันนี้เป็นด้านหลังไอเสียจะออกตรงนี้นะครับไอเสียจะออกตรงนี้ต้องระวังร้อนด้วย หลังจากที่เอาวางลงบนพื้นแล้วนะครับก็เสียงก็ยัง ดังประมาณหนึ่งเหมือนเดิมนะครับซึ่งแสดงว่านั่งร้านไม่เกี่ยวนะครับ
และสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะยังไม่ได้ทดลองทำการเสียบปลั๊กให้ดูนะครับว่าสามารถเอากระแสไฟออกไปใช้ได้แต่ว่าเพื่อนๆก็พอจะเห็นได้แล้วนะครับว่าโวลต์มิเตอร์ที่มันอยู่ตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้จริงๆนะครับเพราะว่ามิเตอร์ตรงนี้นะครับก็สวิงไปที่ สองร้อยสามสิบ นะฮะก็คือเกณฑ์ไฟปกติในประเทศไทยก็จะเป็นอยู่ประมาณนั้นนะครับและนี่ก็เป็นภาพโดยรวมนะครับของเครื่องปั่นไฟ Jupiter Jp Gen หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้นะครับก็ถือได้ว่าเขามีขนาดค่อนข้างเล็กกระทัดรัดนะครับก็ถือว่าเป็นตัวช่วยนะครับแก้ปัญหาในเรื่องของการใช้งานที่ฉุกเฉินนะครับหรือว่าใครที่ต้องการเอาไปใช้งานตามทุ่งนาไกลๆนะครับไม่มีไฟฟ้านะครับเอาไปใช้กับพวกหินเจียนะครับเครื่องเชื่อมอ่ะเครื่องเชื่อมนี่อาจจะไม่ได้นะครับแต่ว่าสำหรับงานพวก ใช้ไฟไม่เยอะนะครับไม่เกินเก้าร้อยวัตต์นะครับเอาแบบนี้ไม่เกินเก้าร้อยวัตต์สามารถใช้งานได้ก็เป็นพวกพัดลมนะครับ ตู้เย็นก็สามารถใช้ได้นะตู้เย็นก็ใช้ได้หม้อหุงข้าวนะครับชาร์จโทรศัพท์นะครับหรือว่าเอาไปชาร์จแบตเตอรี่ก็ได้นะครับเพราะว่าเขามี outlet ที่เป็นไฟ ดี ซี มาให้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มี outlet สำหรับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับคือเพื่อนๆไม่ต้องสามไม่ต้องเอาไปเติมน้ำมัน น้ำมันเครื่องน้ำมันออโต้ลูปเลยนะครับใช้เบนซินกรอกเทไปได้เลยนะครับหรือว่าก๊าซโซฮอล์ก็ได้นะครับโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้าใช้ได้หมดเลยเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับผมจะมาลองเสียบไฟให้ดูนะครับว่าหลังจากที่สตาร์ทเครื่องเสียบไฟแล้วใช้งานได้เป็นอย่างไรนะครับและสำหรับใครนะครับที่สนใจเครื่องปั่นไฟ Jupiter ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งนะครับไว้ที่ description นะครับใต้คลิปนี้นะครับไปติดตามกันได้เลยนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับของอะไรนะครับที่ผมซื้อมาใช้งานแล้วเห็นว่ามันดีนะครับก็จะมารีวิวแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนอ้อและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องดินดีอยู่ดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ